สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำกันได้เนาะเมื่อวานนี้เองนะครับที่ผมทำคลิปวิดีโอลงไปนะครับที่ว่า แท็กซี่เขมรนะครับเข้ามาวิ่งฝั่งไทยกันพรึบเลยนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปไม่นานนะครับผมก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานเร็วมากๆเลยนะครับผมเพิ่งเกินคาดนะฮะคือเจ้าหน้าที่ทำงานดีเราก็ต้องชื่นชมนะครับวันนี้ก็เลยออกคลิปทำคลิปวิดีโอนะครับบอกว่าชื่นชมตำรวจนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากเสียงปรบมือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาทำงานได้รวดเร็วนะครับเรียกได้ว่างานนี้แท็กซี่เขมรจะเกิดนะครับผมถูกเจ้าหน้าที่ไทยคุมกำเนิดซะงั้นนะครับผมก็ต้องดีใจมากๆนะครับผมได้ยินข่าวนี้ก็รู้สึกว่าเยี่ยมมากเลยครับคือพี่ที่อยู่ด่าน ช่องจอมเนี่ยส่งข้อความมาให้ผมด่วนเลยนะครับพี่ก็บอกว่าเมื่อวานหลังจากลงคลิปแรกขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับออกมาตั้งด่านจับจับจริงครับวันนี้เลยไม่มีออกมาเลยครับต้องดูนานๆครับถ้าดื้อออกมาอีกผมจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูครับอ่าก็ต้องเรียกว่างานนี้สุดยอดจริงๆครับผม ทางเจ้าหน้าที่ขนส่งของเรานะครับขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ต้องเรียกว่างานนี้แท็กซี่เขมรไม่มีที่ไปแล้วนะครับเพราะว่าด่านช่องสงำเนี่ยปิดนะฮะด่านช่องสงำปิดนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปคลิปที่พี่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยก็คือว่าพี่ก็บอกว่าด่านช่องสงำปิดไม่ให้แท็กซี่เขมรออกพอแท็กซี่เขมรไม่มีที่ออกก็ว้าวุ่นที่ช่องจอมทีครับทีนี้ก็เลยพากันมาออนะครับมาวิ่งรับคนที่ด่านช่องจอมทีนี้พอแท็กซี่คนไทยเห็นก็ไม่ไหวแล้วครับผมถ่ายคลิปส่งมาพอถ่ายคลิปส่งมาปุ๊บนะครับผมก็ทำคลิปวิดีโอแป๊บเดียวหลังจากที่ผมลงคลิปครับผมพี่ก็บอกว่าขนส่งจังหวัดสุรินทร์มาตั้งด่านจับทันทีเลยก็เรียกว่างานนี้สุดยอดจริงๆนะครับผมไม่เคยเห็นอะไรรวดเร็วขนาดนี้มาก่อนนะสำหรับเจ้าหน้าที่ขนส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารนะครับที่ติดตามผมอยู่นะไม่ต้องโทรมาก็ได้นะครับผมดูผ่านคลิปผมก็ได้นะโทรมาทีไรนี่ผมเสียวทุกทีเลยนะฮะก็เวลาโทรมาผมร้อยตำรวจโทผมร้อยตำรวจเอกทุกครั้งเนี่ยผมแม่งเสียวเลยจะโดนอะไรอีกวะเนี่ยฮะก็นะขอบคุณมากนะครับคอมเมนต์มาบอกกันก็ได้หรือส่งข้อความมาก็ได้ครับเบอร์โทรผมให้ไปก็ให้ติดต่อฉุกเฉินเฉยๆนะท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านเจ้าหน้าที่ทหารนะครับผมไม่ต้องโทรมาด่าผมเยอะนะครับก็เรียกได้ว่าขอบคุณจริงๆนะครับที่ออกมาปฏิบัติหน้าที่นะครับผมแทนพี่น้องชาวไทยตอนนี้เราก็รู้สึกสบายใจเนาะถ้าเกิดว่า มี ตั้งแท็กซี่เขมรก็ต้องรอดูกันไปนะว่ายังจะด้าด้านหน้ามึนหน้าทนนะครับออกมาวิ่งรับผู้โดยสารทั้งสองช่องทางไหมเพราะว่าช่องจอมกับช่องสงำเนี่ยมันใกล้กันนะครับคือปิดช่องหนึ่งมันก็ออกช่องหนึ่งปิดช่องหนึ่งมันก็ออกช่องหนึ่งอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเราควบคุมได้ทั้งคู่ ก็แท็กซี่เขมรก็ไม่มีสิทธิ์มาวิ่งในฝั่งเรานั่นเองนะครับก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านมากๆด้วยนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับนอกจากพูดคำว่าขอบคุณแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าผมด่าเป็นอย่างเดียวครับขอบคุณผมก็ทำเป็นนะครับผมโอเคนะครับผมพบกันคลิปวิดีโอถัดไปนะครับเพื่อนๆนะฮะที่ยังไม่เคยกดติดตามไม่เคยกด subscribe ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเรื่องปัญหาด่านชายแดนนะครับผมที่มีเพื่อนบ้านนะครับอย่างกัมพูชาลาวพม่านะครับผมที่เข้ามาก่อกวนประเทศไทยเรานะครับผมก็อาจจะทำคลิปวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ นะครับชาวเขมรนะฮะก็เอ้ยไม่ใช่ดิชาวพม่า พม่าปากดีมาอีกแล้วครับผมใครที่อยากรู้เรื่องราวนะครับกดติดตามไว้หลังจากลงคลิปนี้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมจัดการพม่าต่อเลยนะครับรู้สึกว่าพม่าช่วงนี้ปากดีปากแซบมาอีกแล้วนะครับผมไม่กลัวตำรวจไทยนะครับเปิดร้านเสริมสวยมาเป็นแปดปีแล้วไม่มีใครจับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผมอ่ะอันนี้คร่าวๆฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับรู้กันไปแล้วครับคลิปนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดสุรินทร์ทหารค่ายสุรนารีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอช่องจอมนะครับผมสวัสดีครับ